คุณรู้ไหมครับว่าเสน่ห์ในการตกแต่งบ้านเนี่ยเรื่องที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดตอนนี้เลยนะ lighting ครับทุกคน ต้องบอกว่าการที่เราจัดแสงเนี่ยจริงอยู่ครับการที่เราเดินเข้าบ้านไปเนี่ยมันก็กลางวันก็อาจจะความรู้สึกแบบหนึ่งใช่ไหมแต่บ้านเราครับเป็นที่พักผ่อนถูกไหมเพราะนั้นเราอยู่ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน และที่สำคัญผมว่าช่วงนี้หรือหรือในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยน่าจะอยู่บ้านกลางคืนมากกว่ากลางวันด้วยซ้ำเพราะกลางวันเราก็ต้องออกไปใช้ทำกิจกรรมใช่ไหมไปทำงงทำงานนังเด็กก็ไปเรียนหนังสือ ดังนั้นเรื่อง lighting เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น scene ที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะสมัยนี้นะครับผมเนี่ยทำบ้านแทบทุกหลังเลย ผมจะออกแบบกำหนด scene แล้วก็ทำ smart home แบบ smart switch ไว้ให้กับแบบบ้านลูกค้าทุกคนเลย เพราะผมเชื่อว่าการที่เราสร้างบรรยากาศ welcome สร้าง scene ที่แบบ relax สร้าง scene welcome สร้าง scene ของการที่จะต้องทำงาน คือมันเป็นแบบโหมดที่เราไม่ต้องมานั่งคอยเดินไปเปิดปิดสวิตช์แล้วที่สำคัญคือมันกดจึ้งแล้วมันกลายเป็นสร้างบรรยากาศให้เราพร้อมเติมเต็มประสบการณ์ในการอยู่บ้านที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณได้เลย เอาง่ายๆดีกว่า สมมติถ้าเกิดเราเดินเข้าบ้านมาปั๊บเราตั้ง scene welcome ปึ้ง ไฟหลืบที่ฝ้าทุกหลืบนะ ติดพร้อมกันหมด เห็นไหมคือเราไม่จำเป็นจะต้องเปิดสว่างปึ๊กเดียวอะแต่เราเดินเข้าบ้านมาอารมณ์แบบคือมันมันเหมือนโรงแรมอะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย การใส่ lighting เข้าไปในงานบ้านของคุณออกแบบ lighting ดีๆเนี่ยมันทำให้บ้านของคุณโหดูแบบพรีเมียมขึ้นเยอะเลยครับ